สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไร้ปัญหาเข้ากับภรรยาใหม่พ่อได้ดี ลูกชายสองคน นง ทนงศักดิ์เข้ากับภรรยาใหม่พ่อได้ดี ดารารุ่นใหญ่ นง ทนงศักดิ์ได้ตัดสินใจวิวาห์อีกครั้ง กับภรรยาสาวที่อายุต่างกันถึงกว่า ยี่สิบ ปี เจ้าตัวเผยว่าเรื่องปัญหาลูกเลี้ยงแม่เลี้ยง ภรรยาสาวบอกว่าเขารู้มีลูกตั้งแต่แรกๆ ลูกเขาก็งง บอกพ่อมีแฟนอีกแล้ว เราก็ค่อยๆซึมซับกัน กับน้องๆเข้ากันง่าย ไม่มีปัญหา คุณน้องมีทายาททั้งหมดสามคน เป็นลูกชายสองคน และลูกสาวอีกหนึ่งคน แต่วันนี้จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักลูกชายทั้งสองคน อย่างแทน แทนรัก ปัน ปัญญาเพชร คนหนึ่งเป็นนักบินฝนหลวง ส่วนอีกคนเป็นหนุ่มบาริสต้า ช่างทำวันนี้สดใสจริงๆ เพราะทั้งคู่เป็นผู้ชายสไตล์อบอุ่น เท่ เซอร์ รักสุขภาพ ตอนนี้ทำงานอะไรที่ไหนกันบ้างคะ แทน พี่ชายคนโตเริ่มก่อน ผมเป็นนักบินอยู่กรมฝนหลวง และการบินเกษตร เป็นนักบินฝนหลวง ผมชอบงานที่ทำมาก เพราะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการบินที่เรียนมา แล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้ขึ้นไปบิน แล้วยังได้ใช้ความรู้ตรงนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นอีก ปันเล่าบ้าง ตอนนี้ผมเป็นบาริสต้า มาได้สองปีกว่าแล้วครับ ชอบทั้งงานบริการ ได้ take care ดูแล แล้วก็ชอบกาแฟด้วย ผมว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ มัน Amazing และยิ่งใหญ่ ตอนนี้อยู่ที่ร้านแถวถนนเพชรบุรี แล้วก็อีกร้านอยู่ที่บลูแวร์ท่าเตียน สองหนุ่มนี้ใครฮอตมากกว่ากัน ปันรีบโบ้ยมาทางพี่ชาย เอาจริงๆ น่าจะเป็นพี่ชายผมนะครับ โอ้ย แต่ก่อนเขาฮอตมาก ไทยดูดี สาวๆ รุมล้อมครับ เพราะตอนเล็กๆ ผมจะค่อนข้างจ้ำม่ำหน่อย ไม่ค่อยมีสาวสนใจ หัวเราะ แทนรีบอธิบาย คือผมตอนนั้นทำกิจกรรมเยอะ ทั้งเล่นดนตรี เล่นกีฬา เลยเป็นที่รู้จัก ในขณะที่น้องผมไม่ค่อยทำกิจกรรมเท่าไหร่ พี่น้องคู่นี้สนิทสนมกันขนาดไหน แทนยิ้มก่อนตอบ สนิทมากครับ เพราะเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กๆ อยู่บ้านเดียวกัน เรียนที่เดียวกัน เจอกันทุกวัน คุยกันได้ทุกเรื่อง ปันได้จังหวะเล่าถึงพี่ชาย เขาจะคอยดูเราอยู่ห่างๆ เป็นห่วงตลอด ซึ่งเมื่อก่อนผมไม่ค่อยรู้ตัวหรอก เขาจะชอบฝากให้เพื่อนหรือคนที่อยู่รอบตัวผม ช่วยดูแลอยู่ตลอด เพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว ไม่ค่อยพูด แทนพยักหน้ายอมรับ ใช่ครับ ผมค่อนข้างเงียบกว่า ส่วนน้องจะออกแนวสนุกสนานเฮฮา พูดเก่ง ชอบสังสรรค์ ชอบสังคม คือผมก็ชอบนะ แต่ส่วนมากจะอยู่กับสังคมเดิมๆ กับเพื่อนฝูงที่คบกันมานานแล้วมากกว่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ